สำนักทะยานเมฆาณดอนกระบี่ ผู้นำสำนักทะยานเมฆาโม่หลิงหยุน ท่านเจ้าสำนัก เหตุใดท่านถึงยอมจำนนต่อมัน แม้ว่าสำนักมารสวรรค์จะแข็งแกร่งคับฟ้าแต่ตราบใดที่เรายังรวมใจต่อสู้กันพวกเราก็ไม่มีวันพ่ายแพ้หรอก แล้วถ้าหากเราพ่ายแพ้เจ้าไม่คิดหน่อยหรือว่าถึงตอนนั้นจะมีคนของเราโดดบ้างหรือไม่ข้าไม่อาจจะคาดหวังกับความหวังอันริบหรี่โดยแลกกับชีวิตของทุกคนในสำนักของเราได้หรอก แต่ข้าเต็มใจที่จะแลกชีวิตของตัวเองเพื่อสำนักแห่งนี้ เพราะงั้นแล้วท่านเจ้าสำนักอย่าไปยอมจำนนต่อพวกมันเลย เจ้าน่ะตายได้แต่สำนักของข้าจะตายไม่ได้ นี่ท่าน เตี่ยเผิงฉิวเจ้านั่นคือหลินเปยข้ายินดีจะมอบมันให้กับเจ้าแต่ขอแลกกับโอกาสของสำนักทะยานเมฆาของข้า อ๋อนี่เจ้ารวบรวมห้าสภาวะร่างกายแห่งสวรรค์ให้อยู่ในกายเดียวได้เหรอ แม้แต่รากฐานก็ยังบรรลุถึงขอบเขตตรัสรู้ทำสองอย่างนี้ได้ตั้งแต่วัยยี่สิบหกปี ความแข็งแกร่งของขอบเขตพระเจ้าไม่ได้อ่อนแอเลยต่อให้เจ้าประชันหน้ากับเจ้าสำนักของเจ้าข้าไม่คิดว่าเจ้าจะเสียเปรียบเลยด้วยซ้ำและหากเค้นพลังออกมาได้หมดไม่แน่อาจจะมากพอให้ต่อกรกับข้าคนนี้เลยด้วยซ้ำความสามารถระดับนี้สมควรจะถูกขนานนามว่าเป็นยอดอัจฉริยะที่นับว่าจะเจอได้สักคนในหนึ่งทศวรรษ แต่น่าเสียดายที่ขอบเขตกับพรสวรรค์ที่เจ้ามีมันขัดทางกันอยู่พลังของข้าสภาวะมันมีมากเกินกว่าที่ร่างกายของเจ้าจะเรียกออกมาใช้ได้เต็มที่ แต่ถ้าหากข้าเอาสภาวะทั้งหมดในกายของเจ้ามาใช้ได้ข้าก็จะใช้มันจนเกิดผลประโยชน์สูงสุดเท่าที่มันจะให้ได้แน่นอน เฮ้ยจะใช้ร่างกายของข้างั้นเหรอ อย่าได้ฝันนักเลย เฮ้อ ปะพลังของข้าหายไปหมดปะเป็นไปได้ยังไงกัน เจ้าหนุ่มเอ๋ยยุทธภพแห่งนี้มันมิได้ใช้ชีวิตได้ง่ายดังที่เจ้าวาดฝันเอาไว้หรอกนะ สำหรับนักยุทธอย่างเราแล้วพรสวรรค์นั้นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดหรอกสิ่งที่สำคัญที่สุดกับพวกคนอย่างเรามันคือจิตใจของคนต่างหากเรา หลินเป่ยเจ้าหยุดดิ้นรนได้แล้ว แค่เจ้าเสียสละตัวเองคนเดียวตอนนี้คนทั้งสำนักทะยานเมฆาก็จะรอดและคงอยู่ต่อไป ธิดาแห่งเจ้าสำนักทะยานเมฆาโม่หญิง มันควรจะเป็นเกียรติสำหรับเจ้าที่สุดแล้วนะ อย่าบอกนะว่ายารักษาที่เจ้าให้ข้าก่อนหน้านี้มันมีพิษนะเจ้ามันนางอสรพิษทำไมเจ้าถึงทำกับข้าแบบนี้ หลินเป้ยเจ้าน่ะเก่งกาจเกินไปหากข้าจะใช้มารยาร้อยเล่มเกวียนกับเจ้ามันก็คู่ควรแล้วถ้าหากข้าปล่อยเจ้าตายไปดื้อๆยุทธภพแห่งนี้ก็จะสูญเสียพรสวรรค์ห้าอย่างที่หายากที่สุดของเจ้าไปเสียเปล่าสิแล้วถ้าขาดเจ้าไปสักคนสำนักทะยานเมฆาของข้าจะอยู่รอดต่อไปได้เยี่ยงไรกัน เจ้า เฮ้อ พอได้แล้วพวกเจ้าอย่าได้เพิ่งพูดคุยอะไรกันไปมากกว่านี้เลย เพราะข้าจะขอรับสภาวะสวรรค์ทั้งห้าของมันไปก่อน ย้ายบุปผาเชื่อมพฤกษา ชื่อท่าเดียวกับเรื่องผนึกเทพบันดังราชันเป็นการปลูกถ่ายหรือเคลื่อนย้ายต้นกำเนิด อ๋อ อ๋อ เออ สภาวะเพลิงไร้ขอบเขตสภาวะก้าวกระบี่สวรรค์สภาวะปราณลึกลับ สภาวะโลหิตปีศาจทลายสวรรค์สภาวะกายมารอัศนีสวรรค์ หากผสานร่างกายเข้ากับสภาวะทั้งห้านี้ได้ก็จะกลายเป็นยอดอัจฉริยะที่จะหาใครเทียบเคียงได้เห็นทีเราลูกทั้งห้าของข้าคงมีอนาคตไกลเสียแล้ว ถ้าหากลูกๆของข้าทุกคนจากกองกำลังใหญ่ถูกใจเข้าและได้เข้าไปสร้างชื่อเสียงตระกูลเสี่ยของข้าก็คงจะโด่งดังไปทั่วยุทธภพเป็นแน่หลังจากนั้นอำนาจของพวกข้าก็จะค่อยๆยิ่งใหญ่จนค้ำฟ้า บางทีเราอาจจะได้กลายเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแดนแห่งนี้ไปตามชั่วนานกาลปวสานไม่ว่าจะรุ่นนี้หรือรุ่นหน้าตระกูลของข้าก็จะมั่งคั่งไม่รู้จบแม้ว่าจะผ่านไปกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ข้าได้ทุกอย่างที่ข้าต้องการมาแล้วกลับกันเถอะ โมหลิงหยุนเจ้าขอให้ข้าช่วยให้โอกาสและหาทางออกให้กับสำนักของเจ้าใช่ไหม งั้นข้าจะมอบให้หากเจ้าส่งลูกสาวของเจ้าไปแต่งงานกับลูกชายคนเล็กของข้าข้าจะรับประกันตำแหน่งเจ้าสำนักทยานเมฆาของเจ้าต่อไปให้ เป็นบุญคุณของสำนักทยานเมฆาที่ได้ยินและได้เห็นความจริงของท่าน ฮ่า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  ไอ้เฒ่าหัวแก่เอ๋ยข้าอุตส่าห์ถวายกายและใจให้กับสำนักแห่งนี้แต่เจ้ากลับทรยศและทำกับข้า ตลอดเวลาที่ผ่านมาสำนักของเราทุ่มทรัพยากรมากมายเพื่อการฝึกของเจ้าและข้าก็ยังปฏิบัติกับเจ้าในฐานะศิษย์สายตรงกับข้า มันถึงเวลาที่เจ้าจะต้องอุทิศตนและตอบแทนให้กับสำนักของเราแล้ว เพื่อให้สำนักทะยานเมฆาของข้ารอดต่อไปก็แค่แลกกับตัวเจ้าเพียงคนเดียว ข้าจะปล่อยผ่านไปได้ยังไง ไอ้เฒ่าโสโครก หลินเป่ยเป็นคนสมัครใจที่จะสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยสำนักทะยานเมฆาของเราใช่หรือไม่ทุกคน อย่าถือสาข้าเลยนะหลินเป่ย ถ้าเจ้าจะคิดแค้นเคืองก็ไปแค้นกับความซื่อของตัวเองเสียเถอะ ย่า เนอะนี่มันโลกไหนกัน ข้ายังไม่อยากยอม เอ้ย ข้ายังไม่อยากจบความแค้นนี้ โลกกับสวรรค์ต่างเปรียบเทียบได้ว่าเป็นกระดานหมากแผ่นหนึ่งและทุกสรรพสิ่งมีชีวิตก็คือเบี้ยของกระดานหมากนี้ ฮะ ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงแต่ความรักความแค้นหรือความเกลียดชังก็ล้วนเป็นได้แค่ความรู้สึกของเบี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่อาจจะไปเปลี่ยนกฎที่ถูกตั้งเอาไว้บนกระดานได้แล้ว เจ้าคิดหรือไม่ว่าบนกระดานจะมีสิ่งที่เรียกว่าความเมตตาอยู่ งั้นก็จะบอกว่าสวรรค์ไม่ได้มีความเมตตาจะหันมามองเราที่เป็นดั่งเบี้ยอยู่แล้วงั้นหรือ งั้นข้าก็ไม่จำเป็นต้องเห็นหัวมันสิข้าจะเย้ยหยันมันซะ นะนี่ข้ายังไม่ตายหรือฮะฮะฮะ